สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนุ่ยก็จะพาทุกคนไปรับชมการไปซื้อของต่างๆของหนุ่ยนะครับหลังจากที่ทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศการบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยนะครับหรือหน้าโตเกียวเทคที่เป็นถนนคนเดินแล้วก็จะเป็นหนุ่ยก็จะไปที่ห้างโชโกฮิงคังอาโอบะนะครับที่อยู่โซนจิยุกาโอกะใกล้บ้านหนุ่ยนะครับเราไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไปซื้อของมามากมายนะ ที่ มาซึโมโตะคิโยชิหนุ่ยก็ไปซื้อเป็นที่ซักผ้านะครับ แบบเป็นก้อนแบบนี้เนาะอันนี้ก็ประมาณ 370 เยนยังไม่ได้รวมภาษีนะครับ รวมภาษีแล้วก็จะประมาณ 400 กว่าเยนครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น sweet soy sauce นะครับ อันนี้จากอินโดนีเซียนะ อยากจะมาลองดูว่าจะเป็น คล้ายๆซีอิ๊วดำบ้านเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะประมาณ 400 กว่าเยนนะ ไปซื้อมาที่คาวดี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยไทยนะครับ น้ำแกงเขียวหวานพร้อมปรุง วันพอดีว่าอยากกินแกงเขียวหวานนะ ก็อันนี้เขาเขียนว่าเพียงเติมผักและเนื้อสัตว์นะครับ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะ จะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ100กว่าเยนนะ ก็นอกนั้น ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้เขาห่อมาให้จากคาวดี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ100กว่าเยน 200 เยนประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของโลซ่านะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มไก่ เป็นพวก ซอสพริก นะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมเนาะ อันนี้ก็ขวดละ 108 เยนรวมภาษีแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่ถูพื้นนะ อันนี้ 110 เยนนะครับ จากร้าน 100 เยนเนาะ นอกจากนั้นนะครับ หนุ่ยก็ไปซื้อของตามที่ร้านต่างๆที่ อันนี้เป็นโชกุฮิงคังอาโอบะนะครับ ก็จะมีเห็ด อันนี้ไม่ถึง100 เยนนะครับทุกคน เห็ดชิเมจิ อันนี้ก็กำลังลดราคาพอดีก็เลยได้ราคาถูกมานะครับ มีปูอัดประมาณ 70 เยนได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเส้นโซเมงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเอามาแทนขนมจีนได้นะครับ ก็จะราคาประมาณ 188 เยนครับ ห่อนี้เนาะ 300 กรัม ส้มครับ298 เยนนะครับ เป็นมิคังนะ เป็นมิคังส้ม แล้วก็มีมะเขือเทศครับ วันนี้ 130 กว่าเยนเท่านั้นเองนะครับ ราคาวันนี้ถูก เนาะ มะเขือ 258 เยน ได้ 3 ลูก เป็นมะเขือม่วงนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นวันโฮเทนโกโก้นะครับ ก็เป็น milk โกโก้นะ ก็เป็นพวกคล้ายๆไมโลโอวัลตินอะไรอย่างนี้แหละนะ อันนี้ราคาก็ตกประมาณ 200 กว่าเยนครับ ในถุงใหญ่นี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาออกมาให้ดูเนาะ อันนี้จะเป็นวิตามินซีนะครับ น้ำดื่มวิตามินซี ก็เปรี้ยวๆดีนะครับ เปรี้ยวๆซ่าๆ ก็ชื่นใจดีนะ เอามาดื่มตอนที่แบบง่วงๆ หรือว่าต้องการ refresh นิดนึงนะครับ ก็ ขวดละประมาณ 80 กว่าเยนนะครับ หนุ่ยก็เลยซื้อมา 3 ขวดเนาะ อันนี้ก็ยังมี อันนี้เป็น เทริยากินะครับ เป็นไก่เทริยากินะ เขาทำมาสุกแล้วแหละ แล้วก็มาเป็นทำเป็น freeze นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 500 เยนนะครับ 1 แพ็คมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะ ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับ ก็คือเอามาแล้วก็เอามาอุ่นทำกินได้เลยนะครับ นี่มีเต้าหู้ เต้าหู้ก็ประมาณไม่ถึง100 เยนครับ 2 ชิ้น มีผักนะครับ ก่อนที่จะไปผัก อันนี้เป็นไก่นะครับ เป็นเนื้อไก่ ก็ 645 เยน อันนี้ 827 กรัมครับ อันนี้เป็นเห็ดครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ อันนี้ก็ประมาณ100 กว่าเยนนะครับ นี้เป็นกะหล่ำปี กะหล่ำปีนะครับ อันนี้ก็จะประมาณ 200 กว่าเยนเนาะ นี้เป็นนมครับ นมวัว ก็ประมาณ 160 กว่าเยนครับ อันนี้เป็นแอปเปิลครับ 398 เยนครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ หนุ่ยก็ได้ไข่มาแบบนี้ 2 แพ็คนะครับ แพ็คละ 168 เยนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆก็หวังว่าคงจะถูกใจกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากว่า อยากให้หนุ่ยทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย